สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร ใครคนที่เขาแอบรักแอบชอบแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เขาเป็นใคร มีคนที่เขาแอบรักแอบชอบแอบคิดถึงคุณ เขาเป็นใครคิดอย่างไรเขาจะทำอย่างไรกับคุณ ใครคิดถึง แอบรักแอบชอบแอบคิดถึง เขาคิดถึงคุณคนที่คุณก็คิดถึงเขา แอบรัก แอบชอบ แล้วก็แอบคิดถึง แล้วก็คิดถึง แล้วทำไมต้องแอบ แล้วทำเป็นคนที่คุณกับเขาแอบรักแอบชอบแอบคิดถึง ถูกจองจำ ถูกกีดขวางขวางกั้น เหมือนเขาบอกคุณไม่ได้นะ ได้แต่แอบรักแอบชอบแอบคิดถึงเพราะถูกจองจำถูกขัดขวางกีดขวางขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาหรือเป็นคนที่ เหมือน แล้วขยาย เขารักคุณคุณรักเขาแต่ก็มีสิ่งขวางกั้นกั้นขวางเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา หรือเขาถูกจองจำถูกกีดขวางเหมือนเขาจะบอกให้คุณรู้ก็ยังไม่ได้ ให้ความรักนี้สมหวังไม่ได้เพราะถูกจองจำไว้ ได้แต่แอบได้แต่คิดถึงอยู่ในใจ อันนี้ก็เหมือนเฝ้ามอง ได้แต่เฝ้ามองคุณอะ แอบรักแอบชอบแอบคิดถึงเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆห่วงๆหรือเขาคนที่คุณก็ไม่รู้นะ ว่าเขาแอบรักแอบชอบแอบคิดถึงคุณอยู่น่ะ เพราะเขาแอบคุณอยู่ข้างหลังมองคุณอยู่เมื่อเป็นคนที่คุณรู้จักนะอาจจะเป็นทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน แอบมองคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา เหมือนเขาแอบแต่เขามันถูกจองจำถูกกีดขวาง แล้วอย่างไรอะ ต่อสู้รักนี้มีอุปสรรคขวางน้ำต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางน้ำแต่เขาจะเอาชนะใจคุณนะเขาจะบอกให้คุณรู้จากคนที่แอบที่ไม่พูดไม่บอกจะบอกหรือมีอุปสรรคขวางน้ำเขาจะเอาชนะอุปสรรคแล้วก็เอาชนะใจคุณ มีเคมีต่อกัน ความรู้สึกดีๆต่อกันนะ บางคนบางท่านคุณ เหมือนคุณก็แอบรักแอบชอบแอบคิดถึงเขาเหมือนกันนิ่งๆอยู่ในใจรู้สึกดีๆต่อกันเพิ่งรู้จักกันก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน อยู่ในใจอะ เป็นความรักที่อยู่ในใจไม่แสดงออก แต่คุณก็สัมผัสได้นะ เขามีเคมีต่อกันกับคุณ คุณรู้สึกดีๆ มีเคมีต่อกัน มีอะไรที่คล้ายกัน เหมือนเป็นคนที่ใช่ ดังที่คุณคิดคุณหวัง คุณต้องการ หรือคนในอดีต แต่ความรู้สึกดีๆ ถึงมีสิ่งกีดขวางขวางกั้น แต่มีอุปสรรคขวางหนาม แอบมองคุณ แต่เขาน่ะแอบส่องแอบมองคุณน่ะ เฝ้ามองคุณ คิดถึงคุณ เศร้า คิดถึงแล้วก็เศร้า ยังมีเรื่องราวมีปัญหาที่ต้องแก้ไข เพราะพลังงานถูกกีดขวางขวางกั้นแล้วเป็นอย่างไร แต่งงาน เหมือนมีพลังงานหลายรูปแบบนะ คนแอบรักแอบคิดถึง หรือคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณนะ ไพ่ก็ย้ำซ้ำ แต่ก็ยังมีเรื่องเศร้า เรื่องต้องแก้ไข มีอุปสรรคขวางหนาม แล้วเขารักคุณ คุณรักเขา แต่มีสิ่งกีดขวางขวางกั้นน่ะ หรือเขาอยากแต่งงาน อยากเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าเขารักคุณ ใช้ชีวิตกับคุณ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะถูกจองจำ ถูกกีดขวางอยู่ เขาได้แต่แอบรัก แอบคิดถึงคุณอยู่ในหัวใจเขา ได้แต่เฝ้ามองคุณ ย้ำซ้ำ เขาวงกต มีอุปสรรคขวางหนาม ช่วงเวลาที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอยู่ในเขาวงกต ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน รักซ้อน แต่ก็มีทางออกได้นะ แต่ใช้เวลาก่อน ที่จะออกจากเขาวงกตได้ แต่มีทางออกได้ แต่อยู่ที่ตัวเขาใช้เวลาที่จะหาทางออก ถึงแม้จะซับซ้อน แต่ก็มีทางออก เวลา ใช้เวลา ให้ความรักนี้สมหวัง เขาจะเปิดเผย จะบอกให้คุณรู้ บุพเพสันนิวาส ไม่บังเอิญ คุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญที่ได้มาพบเจอกัน เป็นพรหมลิขิต ได้มาพบเจอ ได้เป็นคู่กัน เขาว่าคุณคือคู่ของเขานะ แอบรัก แอบชอบ แอบคิดถึงคุณ ว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ว่าต้องที่ได้มาพบเจอกัน ต้องเป็นบุพเพสันนิวาส ต้องเป็นคู่กันได้มาพบเจอ ถึงแม้มีอุปสรรคขวางหนาม เขาก็จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม เอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา ระยะทาง ความไกล ความห่าง ความแตกต่าง นี่ก็ย้ำซ้ำนะ แตกต่างอะ มีสิ่งขวางกั้น กั้นขวาง หรือเหมือนคุณรักเขา เขารักคุณ แต่ก็ยังมีอุปสรรคขวางหนาม ไม่สมหวังได้ดังที่คิด มีเรื่องเศร้า ยังแก้ไขไม่ได้ หาทางออกยังไม่ได้ แต่ก็รู้สึกดีๆกับคุณ แอบรัก แอบชอบ แอบคิดถึงคุณ ความคิดถึง แต่เขาเหมือนคุณกับเขา เขาจะแต่งงานกับคุณนะ คนเนี้ย แล้วคนที่คุณต้องแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานกับเขา การแต่งงาน การเปิดเผยให้ทุกคนรู้ แล้วเขาจะออกจากอุปสรรคต่างๆได้ ถึงมีอุปสรรคขัดขวาง แต่ใช้เวลาช้าเร็ว อยู่ที่เขาเอง หรือระหว่างคุณกับเขาที่จะออกจากเขาวงกตอุปสรรคขัดขวางอะ คิดถึงหรือเดินทางมาหาติดต่อมาหาหรือพูดคุยบอกให้คุณรู้ แล้วมีอุปสรรคขัดขวางก็จะหาทางออกได้ ใช้เวลา ใต้สำรับเฝ้ามองติดตามคุณอยู่ GPS ติดตาม แอบรักแอบคิดถึง คุณกับเขารักกันคิดถึงกัน แต่ก็ไกลห่างได้แต่ส่องมอง แล้วเขาเป็นใคร เขาคิดถึงคุณ แต่เขายังไม่พูดบอกให้คุณรู้ ได้แต่เฝ้ามองคุณ แต่เขาจะเอาชนะใจคุณ เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีเคมีต่อกัน แล้วคุณก็สัมผัสได้ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่เขาคิดเขาต้องการที่จะแต่งงานด้วย มีอุปสรรคขัดขวาง เขาก็จะเอาชนะปัญหา แล้วมีเรื่องที่เขาต้องแก้ไขนะ เพราะดูเศร้า ยังหาทางออกไม่ได้ อยู่ในความมืด เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาต้องมีอุปสรรคขัดขวาง แล้วต้องแก้ไขอะ มากมาย เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น หรือในชีวิตเขาดูเศร้า ได้แต่คิดถึง แต่ก็เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน แล้วเรามาดูว่า แล้วพอเขาแอบอะ เพราะมีสิ่งกีดขวาง เพราะยังบอกไม่ได้ แล้วพระซ้ำก็อยู่ในเขาวงกต นิ่งๆ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข พลังงานความรักเขา ห้วงแห่งความรัก กามเทพ เหนื่อยล้า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักที่ซับซ้อน นะ ราหู มืดมิด มองไม่เห็นแสงสว่าง รักที่เป็นไปไม่ได้ รักที่ต้องอดทน ต้องรอคอย เขาจะทำอย่างไร พระเทวฤาษี การศึกษาเรียนรู้ รักที่ใช้เวลา มันรอเวลาใช้เวลา เพราะมีราหูนะ มองไม่เห็นแสงสว่าง รักนี้เป็นไม่ได้ แอบรัก แอบคิดถึง แอบรักคุณโดยที่ไม่บอกให้คุณรู้ หรือระหว่างคุณกับเขารักกันนะ แต่ก็มีอุปสรรคอะ เหมือนรักกันไม่ได้ ราหู อุปสรรคขัดขวาง ทำให้ไม่สมหวัง มองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจน ยังซับซ้อน หรือมีปัญหาซับซ้อนที่ต้องแก้ไข แต่เขา เพราะใบนี้พูดถึงความเฉลียวฉลาดว่าคุณเฉลียวฉลาดทั้งคุณและเขาต้องเรียนรู้ใช้เวลา หรือคุณกับเขา เหมือนพูดคุยคนละเรื่องไม่เข้าใจกัน แต่ก็รัก แอบคิดถึงแล้วเป็นอย่างไร คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน พระนางสุพรรณมัจฉา ความเข้าใจนะ รักที่ เหมือนถ้าคุณกับเขาคนที่เขาแอบรักแอบคิดถึงคุณนะตอนนี้แล้วคุณเองก็รักเขาคิดถึงเขาแล้วคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันรู้จักกันทำงานด้วยกันเคยช่วยเหลือกัน แล้วพัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคง ดูเป็นพลังงานที่ดีอะด้วยความรัก แล้วมีทางออกมีคนช่วยเหลือมีทางออกได้ได้พูดคุย เป็นพลังงานที่ แล้วอย่างไร ความรักเขาพระแม่คงคา แอบรักแอบคิดถึง ดูเป็นคนที่ก็ย้ำซ้ำนะ คุณกับเขาเคยรู้จักเคยเรียนด้วยกันที่ผ่านมา แต่มีอุปสรรคขัดขวางอะมองไม่เห็นแสงสว่าง แต่เขาวางแผนชีวิตนะพระแม่คงคา ความเฉลียวฉลาด ความอดทน ความมองการไกล รักแม้จะอยู่ไกลอยู่ห่างไม่สมหวัง แต่ก็เชื่อมั่นในความรักให้กันได้ด้วยความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจคบกันเป็นเพื่อนเวลาจะช่วยให้ความรักนี้สมหวัง เทพเสา เผชิญอุปสรรคขวางน้ำเรื่องราวมากมายณช่วงเวลาที่ต้องแก้ไขนะณตอนนี้ทำให้เขาแอบรักแอบคิดถึงอะ เพราะเนี่ยความเศร้าความวิตกกังวลต้องเผชิญเรื่องราวมากมาย แต่ด้วยตัวเขาเอง ความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดที่มีอยู่ในตัวเขา แก้ไขอุปสรรคต่างๆ ได้ด้วยความรอบคอบ หรือรักนี้ดูทะเลาะเบาะแว้งง้องอนกัน อยู่ตลอดเวลาเหมือนไม่รักกัน แต่ก็รักก็ไปจากกันไม่ได้นะเพราะมีความเป็นคู่ถึงแม้มองไม่เห็นแสงสว่างและเขาทั้งคุณและเขา เหมือนชอบเปรียบเทียบ ในความรักนี้ บางครั้งบางทีก็ดูเหมือนสนใจความรัก บางทีก็สนใจเรื่องงานเรื่องชีวิต เวลาแต่เขาต้องการความรักความมั่นคงนะถ้าเขารักมุ่งมั่นอะได้แต่งงานได้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ก็จะดูแลเอาใจใส่คนรัก เอาใจใส่คุณ คุณเอาใจใส่เขา คิดถึงเหมือนมีพลังงานที่คล้ายๆกัน แต่ก็มีอุปสรรคปัญหานะ เรามาดูพลังงาน วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข 26 หมายเลข 23 หมายเลข 12 หมายเลข 19 หมายเลข 4 หมายเลข 3 หมายเลข 7 หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม แล้วพลังงานความรักระหว่างคุณกับเขา ตัวคุณเองหรือเป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณในความรักนี้ดูเหนื่อยล้า ต้องการคนรักคนเข้าใจแต่มองไม่เห็นแสงสว่าง แต่เขาอะ เหมือนรัก แต่ก็มีความผูกพัน ความรักที่ดีให้กัน อนาคตจะสมหวังนะ เพราะมีพลังงานของพระแม่คงคา ความมั่นคง ความเรียนรู้ ความสุข ความสมหวังรออยู่ข้างหน้า ใจดีใจกว้าง ความมองการไกล วางแผนชีวิต เอาชนะปัญหาในที่สุดก็จะสำเร็จสมหวังในอนาคต แต่ต้องใจเย็นๆ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้ ถ้ารีบร้อนรีบเร่งวู่วามอะ เหมือนก็มีแต่นำปัญหามาให้อะ เพราะยังมีราหู แล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรคุณ มีคนที่เขาแอบรัก แอบชอบ แอบคิดถึงคุณ คุณอยู่ในใจเขา เขาไม่เคยลบลืมคุณไป พลังงานของคุณ พระอภัย ดูคุณคาดหวังกับความรักไว้สูง สมบูรณ์แบบรอคอยคนที่ใช่ คุณมีคนที่คุณรอคอย เขารอคอยคุณ รักที่ลังเลไม่แน่ใจ ท้าววิรูปักษ์ พระขันธกุมาร มีคนที่จะมาเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา อดทน อ่อนอ่อนผ่อนตามกับคุณ ตามจีบคุณ หรือไม่ตัวคุณเอง ถ้าคุณรักใครแล้ว คุณจะเอาชนะใจคนรัก ความอดทนอะ อ่อนอ่อนผ่อนตาม ในที่สุดก็จะสมหวัง ความสุขเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณ เพราะพระนางเบญจกัลยาณีอะ ด้วยบุญกุศล ด้วยความดี ด้วยความเมตตา ด้วยความเข้าใจ คุณจะพบกับความสุข สุขสบาย อุดมสมบูรณ์ สะดวกสบายในการใช้ชีวิตตลอดไป ความอุดมสมบูรณ์ในการ เหมือนในการใช้ชีวิตอะ การจับจ่ายใช้สอย เพราะมีวาสนาบุญกุศลน่ะ ได้พบคนรักที่ดีมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แล้วคุณคิดตัดสินใจไม่ได้ ได้เวลานะ ค่อยคิดค่อยแก้ไข คุณจะรู้ว่าควรจะเลือกตัดสินใจอย่างไร สรุปอีกใบ เทพพฤหัสบดี ทบทวนนะ เพราะคุณเองทบทวนเรียนรู้ทำความเข้าใจรักที่ใช้เหตุผล ความเหมาะสม เวลาหรือคิดพินิจพิจารณา หรือด้วยความดีนำพาคุณไปสู่ความสมหวังกวางทองอะ ด้วยบุญกุศล ความดีของคุณ ความมีเหตุผล ทำคุณไปสู่ความสุขสมหวังดังที่คุณคิด คุณตัดสินใจ ที่คุณจะเลือก หรือมีผู้ใหญ่แนะนำให้ในความรัก ชาวต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างถิ่นต่างที่ มีคนที่เขาแอบรักแอบคิดถึงคุณ คิดถึงคุณอยู่นิ่งๆนำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วจะได้รู้ว่าเป็นใคร แต่เพราะพลังงานความรักคุณอะเพราะพระนางเบญจกัลยาณีพูดถึงความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณต้องการความสัมผัสทางกายที่อบอุ่น จากคนรัก คนรักต้องการสัมผัสทางกายที่อบอุ่น ได้พบกับความอบอุ่นความสุขเกิดขึ้นกับคุณ เพราะตอนนี้กำลังเผชิญนะ ตอนนี้เหมือนเรื่องราวมากมายให้แก้ไขพินิจพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญถึงเวลาใช้เวลาแล้วคุณจะรู้ว่าจะเลือกจะตัดสินใจ เวลาที่เหมาะสมแต่ในอนาคตจะสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข5หมายเลข6หมายเลข3หมายเลข12หมายเลข5หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดปีกุนหรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดปีมะเส็งหรือไม่ก็เกิดราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายน เพราะไพ่จะบอกคุณว่าเนี่ยเพราะใบแรกตัวคุณเองพระพาย ความวุ่นวาย ความวิตกกังวล คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก วุ่นวายใจ รักที่ต้องมาปรับตัวเข้าหากัน หรือคนที่ เหมือน คุณคาดหวังกับเขาคาดหวังกับคุณอะรักที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน เพราะก็นี่ตัวคุณเองคิดพินิจพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญเวลาที่เหมาะสม นี่ก็ทบทวนทำความเข้าใจใต้สำรับว่าอย่างไร เป็นช่วงเวลาที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามในตอนนี้ คิดถึง ในที่สุดก็สมหวังดังที่คุณคิด แล้วก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วคุณมั่นใจในความรักมั่นคง นะอดทนเอาชนะอุปสรรคปัญหาบรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณหวังไว้ นี่หมายเลข3หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร แล้วเรามาดูว่าคนที่เขาแอบรัก แอบชอบแอบคิดถึงคุณ ในตอนนี้ เรามาดูความคิดเขา แอบรักแอบชอบแอบคิดถึง คิดถึงคุณความรักที่อยู่ในหัวใจเขา มาเจาะหัวใจเขา เขารักเขาคิดถึงคุณอะแต่เขาคิดอย่างไร หัวใจเขา ความรักที่มีต่อคุณ ข้อความรักที่อยู่ในหัวใจเขา เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอีกต่อไปอะเขาก็ดูงงนะ สับสน ไม่รู้เขาเป็นใคร เขาจะทำอย่างไร เขาเหมือนเสพติด แอบรักแอบคิดถึงคุณ เสพติดคุณ หลงไหลคลั่งไคล้คุณอะ แล้วจะทำอะไร แล้วเขาบอกว่าเขาต้องปล่อยคุณไปเพื่อค้นหาตัวเอง ต้องไกลต้องห่าง แอบรักแอบชอบแอบคิดถึง คิดอย่างไร เขาบอกว่าเขาเป็นคนจิตใจดี ใช่ จิตใจ จิตใจมากกว่าหัวใจ ใช้จิตใจมากกว่าหัวใจ เขารู้ เหมือนเขารู้ว่าเขารู้เข้าใจ ใช้จิตใจ มันมากเกินไป พลังงาน เขาแอบรักแอบชอบแอบคิดถึง แล้วเขาไม่รู้จะทำอย่างไร ดูเขาก็สับสนวิตกกังวลนะ เนี่ยเขาก็เสพติด เหมือนเขา เหมือนจะไม่คิดถึงคุณก็ไม่ได้อะ แต่เขากับคุณต้องปล่อย ต้องไกล ต้องห่างจากกัน ให้ค้นหา ให้คุณค้นหา เขาค้นหาความรู้สึกที่แท้จริงในจิตใจ แล้วเพราะรักนี้ใช้จิตใจ ใช้จิตใจมากกว่าหัวใจ มากเกินไป คิดถึงมาก ทุกอย่างมากมากเกินไป ไม่รู้จะทำอย่างไร ใต้สำรับว่าอย่างไร เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรฮะ ดูเขาสับสนในหัวใจนะ แอบรักแอบคิดถึงคุณ แล้วก็วุ่นวายวิตกกังวลใจ ข้อความแห่งความรักสิ่งที่เขาคิด เขาคิดอย่างไรกับคุณอีก คิดจริงๆ กับคุณ ดูเขาสับสนแล้วเขาคิดอย่างไรอีก เรามาดูความคิดเขาอีก เขาวิ่งหนี เหมือนเขาว่าต้องการอยากให้คุณน่ะกับเขาน่ะออกจากอุปสรรคปัญหา มีแค่คุณกับเขาหนีออกไปที่ไม่มีอุปสรรคปัญหา อยู่ลำพังทั้งคุณและเขาจะไม่ต้องวุ่นวาย เหมือนเขาอยู่ในช่วงเวลาอุปสรรคมากมาย แอบรักแอบคิดถึงคุณ เหมือนเขาคิดเขาหวังว่าน่ะให้คุณวิ่งหนีไปกับเขานะเหมือนคุณน่ะจะเก็บกระเป๋าแล้วไปกับเขาไหม แค่หนีจากอุปสรรคปัญหานี้ไป แล้วก็อยู่ลำพังแค่คุณกับเขา คุณจะไปจากอุปสรรคปัญหาไปอยู่กับเขาไหม ไม่ต้องมีปัญหาเหมือนความรู้สึกเขาตอนนี้อยู่ในปัญหามากมาย แต่แอบรักแอบคิดถึง อยากมีคุณหัวใจเขามีแค่คุณกับเขาไม่มีอุปสรรค คุณพิเศษมากนะเขาว่าตนเป็นช่วงเวลาที่สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ รู้สึกมีพลัง เมื่อคิดถึงคุณมีคุณรู้สึกวิเศษมากอะอิ่มเอมใจ คุณอยู่ในหัวใจเขา มีความสุขเมื่อคิดถึงคุณ เขาฟังเพลง เหมือนยังฟังอยู่ เหมือนฟังเพลงที่คุณแบ่งปัน หรือเขาเคยฟังเพลงกับคุณหรือแบ่งปันอะเสียงเพลง เขาบอกว่าช่วยให้เขาเชื่อมโยงกับคุณได้อะในเสียงเพลงอะช่วยให้เขากับคุณเชื่อมโยงกันแม้จะอยู่ไกลห่างกัน ฟังเพลงแล้วคิดถึงคุณฟังเสียงเพลง พูดคุยกับคุณทางเสียงเพลง เขาบอกว่าเคยฟังเพลงกับคุณ เคยเพลงที่คุณแบ่งปัน เคยฟังร่วมกับคุณเกี่ยวกับเพลงนะ แล้วเขาฟังเพลง แล้วทำให้เขาเชื่อมโยงกับคุณแม้จะอยู่ไกลอยู่ห่างรู้สึกดีๆ เหมือนคุณอยู่ใกล้เขา ความคิดเขาแล้วอีกคิดอย่างไร อันนี้เกี่ยวกับพ่อ พลังงานของผู้ชาย ความมั่นคง ความเป็นผู้ใหญ่ เหมือนพลังนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เหมือนพลังของความอดทน ความมั่นคง ความเป็นพ่อ ความรักอันยิ่งใหญ่ เอาชนะอุปสรรคปัญหา สรุปเป็นอย่างไร สูญหาย เขารู้สึกสูญเสียเมื่อไม่มีคุณ เหมือนชีวิตเขาขาดคุณไม่ได้ ไม่มีคุณไม่ได้น่ะ เหมือนรู้สึกสูญเสียแล้ว ถ้าแค่คิดว่าไม่มีคุณแล้ว เศร้า เขาก็เศร้า คิดถึง แล้วเขารู้สึกก็สับสนวุ่นวายใจอยู่นะ